ราคาแก๊สก็แพงกว่าปกติ เพราะอะไรเราผลิตแก๊สในอ่าวไทยได้อยู่ แต่ปรากฏว่าไม่ขายให้การผลิตในประเทศ แต่กลับไปขายให้กับพวกลูกค้าในต่างประเทศ และไฟฟ้าเราดันนำเอาแก๊สจากต่างประเทศมา มันก็แพง แค่ซื้อไฟจากลาวเนี่ยมาเนี่ยสองบาทกว่าเป็นไฟฟ้าเลย อันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีนี้ด้วย รวมทั้งการที่จะส่งเสริมให้เหมือนในญี่ปุ่นน่ะท้องถิ่นทั้งหมดผลิตไฟใช้เองได้หมด จะพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานจากใต้ดินใช้ได้หมด แต่ตอนนี้มันเกิดไม่ได้ค่ะ เพราะ เรามีการทุจริตเชิงนโยบาย มันเลยทำให้ โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เป็นของเอกชน สามารถที่จะมากำหนดทิศทางของพลังงานไทย เราจึงไม่สามารถที่จะมี solar rooftop ของบ้านเราเองได้ ขออนุญาตยากมาก โรงงานเล็กๆ ไม่สามารถที่จะมีแหล่งพลังงานจากโซล่าซึ่งตอนนี้ถูกมากของเขาเองได้ เพราะไม่อนุญาตก็คือมัดมือชกที่จะให้ไปซื้อไฟจากโรงงานไฟฟ้าที่รัฐไปทำสัญญา เชื่อไหมคะ ว่าขณะนี้เนี่ยกฟผ.เนี่ยผลิตไฟน้อยกว่าโรงไฟฟ้าของเอกชน เราจะสนับสนุนตั้งแต่ครัวเรือนให้ผลิตไฟใช้เองและขายไฟให้กับรัฐได้ด้วย ไปจนถึงอบต.อบจ.หน่วยงานท้องถิ่นทั้งหมดผลิตไฟได้ ให้เขาเงินเขาอยู่ในหมู่บ้านเขาอยู่ในชุมชนเขาเหมือนโมเดลในต่างประเทศ ญี่ปุ่นเห็นชัดที่สุด